นักแสดงดังเผยเหตุไม่อยากรับบทคาแรคเตอร์สวยฟังแล้วเข้าใจได้ สารภาพสาเหตุไม่อยากรับบทสวย พิสูจน์ฝีมือการแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเธอนั้นเก่งจริงๆ และทำได้ ทำถึงทุกบทบาทสำหรับนุ่น ศิรพันธ์ ที่เจ้าตัวนั้นยอมรับเคยอยากออกจากอาชีพนี้ เพราะโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมากจากการแสดงเรื่องแรก แต่คุณแม่ฉุดขึ้นมาได้ โดยสาวนุ่นก็เผยในรายการเมาท์มอยกับพลอยหอ บอกถึงบทบาทที่ไม่อยากรับเล่น เผยว่า เบื้องลึกในใจไม่ค่อยเล่าคือหลังๆไม่ค่อยรับคาแรคเตอร์ นุ่นจะเลี่ยงบทที่เสนอมาว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้ มีคำว่าสวย จะเลี่ยงไม่รับ ตัดสินไปก่อนครึ่งหนึ่งว่าไม่รับ เพราะรู้สึกว่าแบกความสวยในมาตรฐานคนอื่น เป็นตัวละครได้ไม่เต็มที่ ความสวยอยู่ที่รสนิยม ความพึงพอใจแต่ละคน ค่านิยมของแต่ละสังคม ตัดสินยาก จิตใจเราไม่ได้เข้มแข็งและสตรองตลอดว่า พร้อมมารับบทเธอเป็นคนสวย เดินไปไหนมีแต่คนมอง โหยหนักอึ้งบทนี้ นอกจากจำบทก็ต้องแบกตัวละครเหนื่อย อยากเป็นตัวละครที่เป็นจริงๆ นุ่นชอบเลือกบทที่ไม่สวยปล่อยไหลให้เต็มที่